เหมือนกับเพิ่งจะเกิดขึ้นนะครับ
ไทยนะครับ เอ แอล เอ จริงๆเป็นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมผมดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสมามาพูดตรงนี้ เพราะว่านอกจากว่าเป็นกงสุลใหญ่แล้วเนี่ยหลายท่านคงจะพอทราบว่าผมเป็นเป็นลูกศิษย์หลวงเตี่ยอีกคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน นะครับแล้วก็มี
สัมมาสัมพุทธเจ้าไปตามโรงเรียนวัดต่างๆอยู่ในขณะนี้ ในโอกาสครบรอบวันมรณภาพของหลวงเตี่ยปีที่ ยี่สิบ ขอเชิญชวนทุกท่านณที่นี้ โปรดสำรวมกัลยาณจิต อุทิศส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญในวันนี้ ถวายพระเดชพระคุณหลวงเตี่ย ขอให้ประสบสุขเกษมในสัมปรายภพ นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินที่ซันฟราน ชาววัดไทยแล้วก็พี่น้อง
ลืมท่านไม่ได้ที่ท่านได้มีคุณูปการอย่างยิ่งใหญ่ต่อคณะสงฆ์ของพวกเรา และก็คณะกับญาติโยมสังคมไทยของพวกเราด้วยฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนที่ได้มาร่วมในพิธีครั้งนี้และปีหน้าคงจะได้พบกันอีกวันที่สองกันยายนใจพร
เอาลวกเส้นมาอีกหน่อยครับ
สมาคมอีสานมาช่วยงานหลวงเตี่ยนะคะ ส้มตำไก่ทอดค่ะข้าวเหนียวก็มีคนช่วยหลายคนน้องๆนะคะพี่แอน
มามาก้อยเข้ามา
แห้งอย่างเดียวนะครับ
ครับผม